สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่ชวนทุกท่านมาชมผลงานในการโน้มกิ่งของฝรั่งนะคะ นี่คือฝรั่งหงเป๋าสือค่ะ การโน้มกิ่งลงไปเดี๋ยวนะโน้มลงไปเลยนะคะ นะโน้มลงไปโน้มเสร็จแล้วเขาก็จะมียอดใหม่เกิดขึ้นมา นี่ยอดใหม่ๆเกิดขึ้นมา แล้วการเกิดยอดแตกยอดใหม่ขึ้นมา ก็จะตามมาด้วยดอกและผลนะคะ นี่ มีทุกตาข้อตาที่เขาเกิด ยอดใหม่ขึ้นมาแตกใหม่ขึ้นมาก็จะมีดอกและผลดกนะคะทำให้เราได้เพิ่มผลผลิตขึ้นมาค่ะ ตรงนี้เราโน้มกิ่งไปก็ได้ผลแล้ว เดี๋ยวมาดูอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้คือการโน้มกิ่งใหม่นี่กำลังแตกยอดออกมาใหม่นะคะ พอแตกยอดแล้วก็จะมีดอก พอมีดอกแล้วก็จะมีผลติดมานะคะ นี่คุณแม่ให้ดู นะเห็นไหม ดอก นี่ตรงนี้ นี่ดอกเห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้โหการโน้มกิ่งนี้ได้ผลจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งพันธุ์ไหนสายพันธุ์ไหนนะคะ ถ้าเราโน้มกิ่งแล้วเขาก็จะ ติดแตกยอดออกมาใหม่ นี่อีกตาหนึ่ง เย่พอแตกยอดใหม่โอ้โห นี่ยิ่งเยอะเยอะเลย คุณแม่ลืมดู เขาแตกยอดใหม่ปุ๊บเขาก็จะ มีดอกมีผลตามมาเลยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันกำลังแตกยอดใหม่ขึ้นมา นี่เห็นแล้วปึ๊บเนี่ยมีดอกนะคะ มีดอกขึ้นมา ถ้าสมมุติว่าเขาแตกยอดออกมาแล้วเขาก็จะมีดอกตาม ผลที่ได้ก็คือ ถ้าดอกมาแล้วผลก็จะตามมาด้วย ฉะนั้นควรโน้มกิ่งนะคะ เนี่ยคุณแม่มัดไปไว้นู่นเลยเดี๋ยวให้ดู มัดไปไว้นู่น เชือกมัดนะคะ เป็นการโน้มอย่างดีเลยนี่ดูผลผลิต โอ้โห เรียงรายกันไปหมดเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย นี่ โอ้โห ผลผลิตดีเยี่ยมเลยค่ะ